Amarinbooks Podcast ประกาศ ขณะนี้ท่านกำลังทะยานสู่ชั้นบรรยากาศแห่งความรู้ ด้วยการตั้งคำถามกับทุกสิ่งรอบตัว และค้นหาคำตอบอันแท้จริง Sophiasphere Podcast สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Sophiasphere Podcast นะคะ ชั้นบรรยากาศโซเฟียสำหรับคนรักในความรู้ วันนี้คุณอยู่กับดิฉันนะคะ ชมพูนุท ดีประวัติแป้งร่ำค่ะ
กับวีรนาถ โชติพันธุ์ค่ะ
ค่ะ คราวนี้เป็น อี พี ที่สี่ของเราแล้วนะคะ คุณมีน อี พี นี้ดิฉันจำได้ว่าคราวที่แล้วคุณมีนทิ้งท้ายไว้
ใช่ มี spoil ไว้นิดนึง
ว่า คุณมีนจะเล่าถึงวัตถุทรงที่ไม่กลมอย่างยิ่ง
อืม
เราก็เลยตั้งชื่อ อี พี นี้ไปเลยว่า Cigar in the Sky เอ้ย
อ
ซิก้า
ื ม
มันไปอยู่บนฟ้าได้ยังไง มันคือวัตถุที่เป็นทรงซิก้าใช่ไหม
ก็ใช่
แล้วมันไปยังไง มันไปอยู่บนนั้นได้ยังไง แล้วจริงๆมันเป็น ยู เอฟ โอ หรือเปล่า เรื่องนี้น่าตื่นเต้นมากนะคะคุณ
นี่ ค่ะ พอพูดอย่างนี้เนาะ หลายคนอาจจะ เฮ้ย คุ้นๆ คลับคล้ายคลับคลากับเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นผู้ที่พูดถึงนะ
อ่า ใช่เมื่อประมาณปีไหนนะคะ
พอสมควรสองพันสิบเจ็ด ค่ะเมื่อปีนั้น
อ่า ตอนนั้นมีซิก้าโผล่เข้ามา
ใช่มีกล้าโผล่เข้ามาใน ในชีวิตของจะบอกว่าในสุวจักรวาลใช่ใน
ในระบบสุริยะอ่าในระบบสุริยะของเรานะคะ
ใช่ เอ่อ ตอนนั้นนะคะ เป็น เอ่อ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันสิบเจ็ดนี่
อ
เขามีวันที่มาให้เลย
ืม ค่ะ
มันคือวันที่พบวัตถุเนี้ย
อ่า
จากกล้องโทรทัศน์
ค่ะ
อืม พบที่ฮาวาย
อ่า
โดย
หมายถึงกล้องโทรทัศน์ที่ฮาวายเนาะอ่า
ใช่ ก็คือเป็นศูนย์ อ่า ศูนย์การสังเกตการณ์นะคะทางดาราศาสตร์เนี่ยที่ฮาวาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนที่พบเนี่ยคือนักดาราศาสตร์ชื่อโรเบิร์ตเวริก
อ่าฮะ
อ่า คนนี้เขาก็ประจำการอยู่ที่ศูนย์ชื่อฮาเลียกาล่า
ค่ะ
อืม ที่นั่นเนี่ยเขามันมี มันมีกล้องโทรทัศน์ชื่อ Pan-STARRS ตัวนี้แหละที่จับวัตถุซิก้านี้ได้
ค่ะ อ่า
อ่า ตอนแรกเนี่ยมันก็มีชื่อเป็นรหัสยุบยิบยุบยิบเนาะแต่ทีเนี้ยเขาก็เรียกกัน
อ่า
เขาก็เรียกกันว่าโอมัวมัวเป็นชื่อเล่น
เอาใหม่สิคะ
โอมัวมัว
โอ โอมัว มัว
ใช่ คือมันมูอามูอาอย่างเงี้ย
มันเป็นภาษาฮาวายใช่ไหมคะ
ใช่ มันเป็นภาษาฮาวาย ก็คือเป็นภาษาที่ตั้งตามจุด
อ๋อ
location ทางภูมิศาสตร์ที่เจอมันอ่า
อ๋อ แล้วมันมีความหมายไหมคะคำนี้
มีความหมายค่ะ ก็คือจริงๆแล้วความหมายแบบที่
อ่า
เอ่อ ตรงตัวของมันเลยอ่ะมันแปลภาษาอังกฤษว่า
ค่ะ
scout ซึ่งคำว่า scout เนี่ยเราก็จะนึกถึง
อ๋อ
เอ๊ะ เป็นพรานสอดแนมเป็นลูกเสือเนตรนารีหรือเปล่า
อา ๆใช่ ๆ ๆ
แต่ว่าทางดาราศาสตร์แล้วอ่ะเขานิยามว่ามันอ่ะคือผู้ส่งสารที่มาจากทางไกล
โอ
ที่มาจากไกล
้
และเป็นคนแรกด้วย
เป็น เป็นผู้ส่งสารคนแรกอุ๊ย
เออ ใช่ ใช้คำว่าเป็น the first ใช่
ตายแล้วน่าตื่นเต้นมาก
ใช่ แล้วพอพูดว่าผู้ส่งสารเนี่ยเป็น messenger เนาะ เป็นผู้ส่งสารเนี่ย
ค่ะ
แสดงว่า เอ๊ะ พูดว่ามันมีชีวิตหรือเปล่านะ
มันก็ต้องมีใครสักคนส่งมาสิ
ใช
ใช่ไหม ในเมื่อมันเป็นผู้ส่งสาร
่ ใช่
เฮ้ย บ้าน่ะ
ก็เออ แสดงว่าก็คือจากชื่อเนี่ยก็พอจะตั้งสมมติฐานได้ว่าคนก็เริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะสิ่งนี้เนี่ยต้องมาจากนอกโลกแล้วมีผู้ส่งมันมา
อา
มีผู้ส่งสารแน่เลย
อาเพราะว่าจริง
อา
ๆ ความผิดปกติอย่างแรกเลยคุณมีน ที่เรารู้สึก ที่เราหลายคนนักดาราศาสตร์เขา
อืม
เขารู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้มันไม่ปกติเนี่ย คืออะไรคุณมีน
อืม จริง ๆ อะ เริ่มจาก รูปร่างก่อนเลยนะ
จริง
อืม
ทรงซิก้านี่คือยังไงไม่เคยเจอเนาะ
รูปร่าง จริง ก็คือเขาพูด เอ่อ ทุกคนก็คือพูดเป็นเสียงเดียวกันเนาะว่ามันเป็นวัตถุที่มีรูปร่างแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อนใน เอ่อ ที่ผ่านเข้ามาในระบบสุริยะของเราเออ
อืม ก็คืออย่างที่เราคุยกัน อี พี ที่แล้วใช่ไหมคะว่าทุกอย่างในท้องฟ้าหรือในเอกภพเนี่ยโดยทั่วไปเลยเนี่ยจะมีลักษณะเป็นธรรมชาติทำให้มันกลมๆ
ค่ะ ค่ะ
มีการตึงผิวมีความโน้มถ่วงต่างๆ
มีแรงโน้มถ่วงของมันอืม
แต่ไอ้ไอ้เจ้าโอมัวมัวแต่ละชื่อ
โอมัวมัว
โอมัวมัวเนี่ยนะ
<chuckles>
นางเป็นทรงซิก้า
เป็นทรงซิก้าอืม
อ่า นางนางใหญ่ไหมคุณมีน นางใหญ่แค่ไหน
อืม จริง ๆ อะ เขาประเมินเนาะเขาประเมินเอา
อ่า
ก็คือมัน เอ่อ ตอนที่โทร ห้องโทรทรรศน์จับได้เนี่ยก็ไม่ได้ โอ้โฮ เห็นชัดแบบเป๊ะเลย
อ่า
แต่ว่าเป็นการประเมิน
ค่ะ
จากแสงตกกระทบจากดวงอาทิตย์อ่า
อาค่ะ
มันมีแสงที่ตกถูกตกกระทบจากดวงอาทิตย์ว่ามันน่ะมีความยาวประมาณนะคะ หนึ่งร้อย เมตร
อ๋อ
และความกว้างของมันเนี่ยประมาณ สิบ เมตร ก็คือ
อ๋อ ก็เป็นทรงยาวๆจริงๆเป็นทรงยาวๆจริงๆอา
ใช่ เป็นทรงยาวๆ เหมือนก็เหมือนเป็นแท่งๆเนาะเหมือนเป็นแท่งยาวๆ ซึ่งจริงๆอะเขาประเมินว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะเหมือนบวกลบบวกลบอะ ก็คือไม่ได้
ค่ะ
โอ้โฮ สิบคูณ
อา ๆ ไม่ได้เป๊ะๆค่ะ
ร้อยเป๊ะขนาดนี้ แต่ว่าดูจาก อ่า แสงตกกระทบหรือข้อมูลที่รวบรวมมาได้เนี่ย ก็คือความยาวอะมีมากกว่าความกว้างประมาณ สิบ เท่า
ค่ะ ก็คือ หนึ่งต่อสิบ
อืม ใช่
อาความยาวเดี๋ยวนะคะ
อืม
ความยาว สิบ เมตรเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ย ร้อย เมตร ร้อย เมตร ใช่ไหมคะ
ใช่
ประมาณสนามฟุตบอลได้ไหม
ใช่ ๆเขาเทียบ
อา
เขาเทียบกันประมาณนั้น โอ้โฮ พี่แป้งเป๊ะเรื่องสนามฟุตบอลมากใช่ๆ
อา ตอนดิฉันก็คือไปอ่านมาเหมือนกัน <laughs> อา
เออ <chuckles> ใช่ประมาณสนามฟุตบอล แต่ว่าสนามฟุตบอลมันก็จะมีความเป็นแบบว่ากระบอก ๆ เนาะถ้าเรามองลงไป
อา
แต่อันเนี้ยคือผอมกว่านั้นมาก
อันนี้คือผอมเพรียวเลย
ใช่ ผอมเพรียว
เอ๊ะ คุณมีน ตะกี้ที่คุณมีนบอกว่า เหมือนกับว่าเขาเห็นจากกล้องโทรทรรศน์แหละ แต่ว่าไม่ได้เห็นชัด แปลว่ามันจริงมันค่อนข้างไกลถูกไหม
ใช่ค่ะมันไกล
ระยะทางที่ที่แบบ
ก็คือ
เรา จากเราจริงๆอ่ะ คือมันสักเท่าไหร่คะคุณมีน
ก็คือตอนที่เขาเจอครั้งแรกที่ห้องโทรทรรศน์เนี่ย มันอยู่ห่างจากโลก สามจุดสาม ล้านกิโลเมตร
อ๋อ
ซึ่งพูดง่ายๆก็คือแบบไกลกว่าดวงดวงจันทร์ที่เราเห็นเนี่ยแปดสิบห้าเท่าอ่ะ
อาอยู่ไกล
ก็คือไกลมาก
อยู่ไกลอยู่ไกลจากเราเนี่ยเท่ากับว่า แปดสิบห้า เท่าของดวงจันทร์อีก
ใช
อ๋อ
่อืมก็คือจริงๆ
โอเค ไกลทีเดียวแปลว่าแต่คือเขาเห็นในกล้องโทรทรรศน์แหละ
ใช่ไกล
แต่ว่าก็คือจับได้แค่ว่ามันมีแสงตกกระทบ แล้วทำให้รู้ว่า
ใช่
มันมีลักษณะทรงยาว ๆ อา
ใช่ ก็คือเป็นการประเมินเอา ซึ่งแสงตกกระทบเนี้ยมันก็คือแสงจากการที่มันน่ะหมุนรอบตัวเอง
อืม
เขาพบว่ามันหมุนรอบตัวเอง
อาค่ะ
แล้วมันก็จะเห็นพื้นผิวที่ต่างกันไป
ค่ะ
คือถ้าเป็นทรงกลมเนี่ยมันก็จะมี คือพูดง่ายๆก็คือเหมือนโลกมันก็จะหมุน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 
มันก็จะหมุน ๆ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 ค่ะ
แต่อันเนี้ยก็คือพอแสงตกกระทบก็เห็นเลยว่ามันมันไม่
มันมี
มันไม่เรียบอะ มันไม่มันมีความตะปุ่มตะป่ำแล้วมันก็ไม่กลมใช่ก็คือแสงตกกระทบตัวเนี้ยก็คือใช้บอกรูปร่างมันได้
อาแล้วแล้วมันไม่ได้กลม อาแล้วมันไม่ได้กลมเลยถูกไหม? อืม
อื
แต่ทีนี้คุณมีน
ม
ถ้า แล้วถ้าอย่างงั้นมี เฮ้ย มันก็อาจจะเป็นดาวหางได้ไหม
อา
ดาวหางทรงประหลาดๆ
ใช่ไหม
เออ
เออ เริ่มแรกเลยเวลา เวลานักดาราศาสตร์เขารวบรวมข้อมูลหรือเขาพบสิ่งใหม่ๆที่มันเข้ามาในวงโคจรของระบบสุริยะเราเนี่ย เขาก็จะเอามาเทียบเนาะกับวัตถุต่างๆที่เราเคยพบมา
ค่ะ
อ่า แล้วเราก็พบดาวหางดาวอะไรเนี่ย โอ้ มาเยอะแยะมากมายตลอดเวลา แล้วเขาก็พบว่าตัวเนี้ยไม่เหมือนอันไหนเลย อ่า อันนี้ข้อสังเกตแรกนะ
อา
ไม่เหมือนอะไรเลย แล้วก็มันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นดาวหางได้ เพราะดาวหางต้องมีหางถูกไหม
เออ ถูกต้องค่ะ <chuckles> พูดอีกก็ถูกอีก
เอออันนี้ถูกต้อง ก็คือดาวหางเวลามันโคจรใช่พุ่ง
มันพุ่งเนาะอา
มันจะต้องมีเหมือนเป็นแก๊สหรือไม่ก็เป็นฝุ่นเนี่ย
อา อา
พุ่งออกมาจากหางของมันใช่อันนี้เขาอะจับสิ่งนี้ไม่ได้
ที่เราเห็นหางมันนั่นแหละ ใช่ไหมคะ? อา โอมัว ๆไม่มีหางนะคะ
อืม ใช่ ไม่มีหาง
อา
แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือเวลามันพุ่งเข้ามาใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องมีความร้อนถูกไหม
เออ
เออแล้วสิ่งเนี้ย
หมายหมายถึงว่าตัวมันเองจะต้องร้อนขึ้น
ใช่ ตัวมันต้องร้อนขึ้น
ค่ะ
เช่น อย่างดาวพุธอย่างเงี้ยดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดเนาะ
อา ดวงอาทิตย์ ค่ะ
อันเนี้ยเขาอะ track อ่า การโคจรของมันเนี่ย
วัดค่ะ
มันเข้าไปใกล้กว่าดาวพุธอีกนะ
ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าดาวพุธอีก
ใช่โคจรตอนที่มันโคจรไปใกล้ดวงอาทิตย์เนี่ย คือใกล้กว่าดาวพุธประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาบอกอย่างนี้
อ๋อ
แต่ว่าอุณหภูมิที่พื้นผิวมันอะไม่ได้เปลี่ยนไปร้อนขึ้นเลย
อุ๊ย ขนลุก เดี๋ยวก่อน
อืม ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นวัตถุเหมือนเป็นดาวอะไรสักอย่างอะมันต้องร้อน
ไม่ วัตถุวัตถุธรรมชาติมันต้องร้อนขึ้นสิ จริงไหม?
ใช่ เพราะดวงอาทิตย์มันร้อนมากเนาะ แล้วมันอยู่ใกล้กว่าดาวพุธอะ
แปลว่า อะ ใช่เปล่า ไม่ แล้วแปลว่ามันต้องมีพื้นผิวอะไรที่แบบเราอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนนี่มันสิ่งมีชีวิต้นอกโลกชัด
เออก็เป็นไปได
ๆ ดิฉันดิฉันเชื่อเรื่องนี้
<chuckles> <chuckles>
<laughs> เป็นผู้เชื่อในลัทธินี้
อ๋อซึ่ง ซึ่งจริงๆอะ
บ้า
สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ คือนักวิทยาศาสตร์ก็เป็นนักสงสัยอยู่แล้วเนาะ
อา
เขาก็แบบก็มันน่าสงสัยจริงๆอะ ก็คือสิ่งที่เรา
จริง ๆ ๆ
สิ่งที่เราเห็นมาเนี่ย มันไม่ตรงเลยอืมไหม
เออไอ้เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยอะ แล้วไงคะ?
ใช่ นอก
แปลว่า อะ พอไปใกล้ดวงอาทิตย์ก็ไม่ร้อนขึ้น หางก็ไม่มีอีก
ใช่
ก็น่าสนใจแล้วล่ะว่ามันคืออะไร
อืม ทีนี้ เอ่อ วัตถุเนี่ยเวลามีแสงอาทิตย์มาตกกระทบเนี่ย มันก็จะมี มันก็จะมี มันก็จะเห็นแสง คือเรา คือวัตถุเนี่ยมันไม่ได้มีแสงในตัวเองเนาะ เวลาแสงอาทิตย์มาตกกระทบ
ค่ะ
ก็คือเราเห็นจากแสงนั้น
อา
ปกติแล้วพวก เอ่อ พวกดาวเคราะห์น้อย หรือว่าพวกดาว
ค่ะ ดาวต่าง
หางต่าง
ๆอา
ๆ เนี่ยเวลามีแสงอาทิตย์มาตกกระทบเนี่ย เขาเทียบกันกับไอ้ตัวโอมัวมัวเนี่ย
อา
โอมัวมัวเนี้ยมีแสงสว่าง เวลาแสงกระทบสว่างกว่าดาวอื่น
อา
ๆ ทั่วไป สิบ เท่า
เฮ้ย ก็คือเดี๋ยวก่อนนะ
อืม
ตัวมันพื้นผิวเนี่ยจับไม่ได้ว่าร้อนขึ้น แต่ความสว่างของมันกลับ
ใช่
reflect แสงอาทิตย์ได้มาก สิบ เท่า
ใช่
มากกว่าสิ่งอื่น สิบ เท่า
ยิ่งด้วยขนาดของมันที่เขา ที่เขาประเมินแล้วด้วย เพราะขนาดของมันไม่ได้ใหญ่ด้วย
เออจริง
นึกภาพว่าเท่าสนามฟุตบอลน่ะ
เออๆถือว่าเล็กมากนะ
แล้วสว่างกว่าดาวอื่น ๆ ที่มีขนาดใหญ่กว่ามันด้วยซ้ำ อย่างเงี้ย
เออ ไม่ธรรมดา
สิบเท่าอืม
ไม่ธรรมดานะคะ
ใช่
ตายแล้ว อันเนี้ยฉันฟันธงเลยค่ะ ยู เอฟ โอ แน่นอน <laughs> เราฟันธงเลยไม่ได้เหรอคุณมีน
<chuckles>
เกิดอะไรขึ้น?
เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะ เราอะมีเวลาในการเก็บข้อมูลมาเนี่ยน้อยมาก
อ
ตอนที่มันืเข้ามาในระบบและกล้องโทรทรรศน์จากโลกสามารถเก็บได้เนี่ย
ม
มีแค่ สิบเอ็ด
ค่ะ
วันเองพี่แป้ง
อ๋อ
แล้วก็ด้วยความที่มันเคลื่อนที่ด้วยเนาะ มันไม่ได้ มันไม่ได้อยู่นิ่งอะ
อา
เออ มันก็มีการเคลื่อนที่ที่มันแบบ เขาเรียกว่ามัน fade out ออกไปอะบางทีมันก็ไม่ชัดเข้าไปอีก
เออ
เออสิ่งเนี้ยทำให้เราฟันธงยากมากว่ามันเป็นอะไรได้
เออ เออค่ะ
คือมันมีการตั้งข้อสงสัยและจริง ๆ อะ สิ่งเนี้ยก็เป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ นักดาราศาสตร์เนี่ยสนใจมากอืม
อืม
แต่สุดท้ายแล้วพอมันมีข้อมูลที่จำกัดมากเนี่ย มันฟันธงไม่ได้
น้องมาเร็ว แล้วน้องก็ไปเร็ว
ใช่ คือจริง ๆ อะ ถามว่าทำไมเราจะไม่ตื่นเต้นเนาะกับการมีอย่างเงี้ย
เออ
ใครก็อยากให้มีอะไรใหม่ ๆ ค้นพบอะไรใหม่ ๆ เนาะ อุ๊ยน่าสนใจ
<laughs> แต่ถ้าถ้าสัก สามสิบสามล้าน กิโลเมตรห่างจากเรา เรายัง โอ ตื่นเต้นได้อยู่ แต่ถ้ามาใกล้ ๆ จะเริ่มกลัวแล้วนะ
เออ จะเริ่มกลัว จะเริ่มกลัว
<chuckles>
ใช่
เอ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวนะ แล้ว แล้วคุณมีนความ ความเร็วของมันในการเดินทางเนี่ยค่ะ มัน
อ๋อ
มัน มันมัน
ใช่
คล้าย ๆ กับอันอื่นบ้างไหมคล้ายๆกับ
ตอนที่มันเข้ามาที่ ที่จับได้ว่ามันเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ มันคือตอนที่วงโคจรมันเข้ามา มันเข้ามาทางใกล้ดวงอาทิตย์ก่อน ความเร็วมันน่ะประมาณ แปดสิบเจ็ด กิโลเมตร ต่ออะไรพี่แป้งให้ทาย
ต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมง ไม่ ต่อวินาที
บ้า
อื ม
ก็คือนางพุ่งเดี๋ยว
ใช่นางพุ่ง
ๆ ๆ แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อวินาที
น่าจะประมาณแบบไปจากกรุงเทพไปชลบุรีอะพี่แป้ง กรุงเทพไปชลบุรีเนี่ยจะประมาณ เก้าสิบ กิโลอะไรประมาณนี้เนาะ
กรุงเทพไปชลบุรีเนี่ยอะ
ในหนึ่ง วิ
ดิฉันขับรถอย่างเร็ว ๆ เลย ก็คือแบบ อะ เกือบชั่วโมงนะ นี่คือนาง
เออ
ไปได้เพียง หนึ่งวินาทีไปถึงชลแล้ว
อืมใช่ เออ
อ๋อแปลว่าเขาเดินทางเร็ว
ใช่ แต่ว่าเขาค้นพบว่ามันไม่ได้เดินทางด้วย เอ่อ ความเร็วแบบเนี้ยไปตลอด เขาก็จะมีตอนที่มันกำลังจะพุ่งออกไป
อ๋อ
เอ่อ เฟดออกไปเนี่ย เขาก็พบว่ามันก็
ค่ะ
เอ่อ ลดลงเหมือนกันประมาณ สามสิบ กว่ากิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งก็ยังเร็วอยู่ดีนะ
ก็แต่ก็แปลว่าลดลง ความ ลดสปีดลงเกือบครึ่ง
ใช่
อุ๊ย มันลดสปีดลงเองได้ด้วยอะ
อืมส
นี่มัน มัน Extraterrestrial ชัด ๆ นะคะ
<laughs>
คำนี้แปลว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกได้ไหมเนาะ
นอกโลกใช
เอ่อ
ก็ ก
แต่ดิ ดิฉันก็ยุยงนะคะ
็
จริง ๆยังไม่ได้มีการ confirm อะไร
ใช่ยุยง อืม ซึ่งจริง ๆ คนที่ศึกษาข้อมูลของตัววัตถุเนี้ย แล้วก็เขาอะมีความหวังมากกับว่าวัตถุเนี้ยจะเป็นวัตถุที่เขาเรียกว่าเป็นวัตถุแรกที่เราพบแล้วเราคิดว่ามันมีความเป็นไปได้มากมากที่สุดเลยนะ
ค่ะ อา อืมซึ่งมากจริง ๆนะ
ที่จะเป็น
เท่าที่ฟังมาเนี่ย
ใช่ ที่จะเป็นสิ่งประดิษฐ์ เขาเรียกว่าสิ่งประดิษฐ์ได้ไหมจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกเนาะ
อา
มันอาจจะไม่ได้ว่าเป็นตัวของสิ่งมีชีวิตเอง
เออ
แต่มันอาจจะเป็นยาน
อาแต่มันอาจจะเป็น
หรืออะไรอย่างงี้มันอาจ
ก็คือพูดง่าย ๆว่าไม่ใช่สิ่งวัตถุธรรมชาติ
ใช่
อา ไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
เขามั่นใจ
มีความเป็นไปได้สูงมากเท่าที่ฟังเนาะ
อืม อืม ใช่ ใช่ ๆ ซึ่งคนที่เขาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังอะ ก็คือเป็นนักฟิสิกส์ เป็นนักฟิสิกส์ชาวอเมริกันอิสราเอลอา
อืม อา ค่ะ
ชื่อคุณ Avi Loeb
อา
อื ม ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจเรื่องเนี้ย อ่า คุณ Loeb เนี่ยเขาก็มี เอ่อ คลิปเนาะ
ค่ะ
พูดให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
อา
หลายคลิปเหมือนกันอา
ค่ะไปเซิร์ชดูได้
มีคนดูเยอะด้วย ใช่ค่ะ
เออคุณ คุณมีนสะกดชื่อเขาให้ ให้ผู้ฟัง
อาคุณ สะกดนะคะ ตัว เอ ค่ะวี
ค่ะ
ไอ แล้วก็นามสกุลนะคะ Loeb คือ แอล โอ อี บี ค่ะ
อา แปลว่าใครสนใจ อ อยากฟังเรื่องนี้เต็ม ๆ เลยอะ เอาละเอียด ๆ เลย ก็คือไปเซิร์ชชื่อของคนคนนี้เนาะ
ใช่ ได้ จะได้เห็นความแปลกของมัน แปลกสุดแปลก <chuckles>
แต่แปลว่ามันก็คือหลังจากนั้นเนี่ย ก่อนหน้านั้นแล้วหลังจาก หลังจากไอ้เจ้า Oumuamua เนี่ยนะคะ
อือฮึ
ก็เราก็ไม่เคยเจอวัตถุประหลาดแบบนี้อีกเลย จริงไหมคุณมีน พูดอย่างงั้นได้ไหม?
เอ่อ อันนี้ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดก็ยังไม่มีวัตถุที่คิดว่ามาสร้างความตื่นตาให้เราได้เท่าอันเนี้ยเพราะว่าไม่มีเออใช่
อืมสร้างความตื่นเต้นตื่นตา อืม
คือจริง ๆ แล้วอะ นักดาราศาสตร์เขาบอกว่ามันมีวัตถุประมาณ วัตถุแปลก ๆ ประมาณอย่างเงี้ย เข้ามาในวงโคจรของสุริยะจักรวาลเนี่ยประมาณปีละครั้ง แต่ว่า
อ๋อ
อันนี้เป็นการประเมินนะคะแต่ว่าเขาบอกว่ามัน
ค่ะ
มันเลือนมาก มันเลือนมากแทบจะแบบว่าจับหรือทำ
อืม
หรือบอกอะไรเกี่ยวกับมันไม่ได้เลยอะแต่ว่า
อืม
Oumuamua เนี้ยเป็นตัวที่เห็นชัดที่สุดแล้ว
เออ นี่คือเราบอกได้ชัดสุด
อา ใช่
อ๋อทั้งทั้ง
อืม
ๆ ที่อยู่ห่างไป สามสิบสามล้าน กิโลเมตรอื้อฮือ
กิโลเมตรอืม
จริง ๆ อะอยากจะแอบชวนคุยเนาะว่า คุณมีนว่ามีไหมสิ่งมีชีวิตนอกโลก อะ ว่ากันเลย
อะ ถ้าถาม ถ้าถามตามความเห็นเลยนะมินว่ามีนะ
อืมความคิดเห็นเลย อืม
อืม
เพราะอะไร?
คือจักรวาลเนี่ยมัน อวกาศของเราเนี่ยมันกว้างใหญ่มากมหาศาล
อืมค่ะ
แล้วมันก็มีทฤษฎีมากมายที่บอกว่ามันอาจจะเอกภพ มันไม่ อาจจะไม่ได้เป็นเอกด้วย อาจจะมีภพ เอกภพอีกมาก
พหุภพ
พหุภพใช่ไหมเออซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีคนแบบเราอะนั่งอยู่ในอีกภพหนึ่ง
พหุภพอืม
มี
อืม
สิ่งต่างๆที่โหเรายังไม่เรายังไม่เห็นอะไรอีกมากเลยอะสิ่งที่เรารู้มันเป็นแค่เสี้ยวของเสี้ยวของเสี้ยวของธรรมชาติของ
เพราะว่าจริง
ทั้งหมด
ๆ จริงๆแล้วเหมือนประสาทสัมผัสเราอะค่ะ การรับรู้เท่า perception เท่าที่เรามีจำกัดมากว่าไหม่คุณมีน
ใช อืม
เอาจริงเอาง่ายๆเลยอะเสียงที่หมาได้ยินเราก็ไม่ได้ยินแล้วนะ
ใช่
เสียงนึกออกไหมกลิ่นที่หมาได้กลิ่นเราก็ไม่ได้กลิ่น ก็คือจริงๆแล้ว
เออ
perception เราจำกัดจะตายไป เพียงแต่ว่าเราอะมีจินตนาการที่กว้างไกล
อืม
แล้วเราถึงได้พยายามที่จะทำความเข้าใจในเอกภพนี้
ใช่ใช่ ใช่
ขอยกตัวอย่างอันนี้ไหมคุณมีนก็คือดูเรื่องเคยดูเรื่อง Contact ไหมคะ
โอ้ยยังไม่ได้ดูแต่ว่าเห็น
ภาพยนตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บอกอายุดิฉันเลยทีเดียว
เห็นเห็นเห็น
<laughs> หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นำแสดงโดยโจดี้ฟอสเตอร์กับอีตาแมทธิวแมคคอนเฮอีกแล้วอะอีตาคนนี้ที่เล่น Interstellar
เออต้องมีเออต้องมีอะไรต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับอวกาศตลอด
นาง ใช่นางนางเป็นคนที่ดูหน้าตาอาจจะเหมาะที่จะเดินทางไปนอกโลก
ตั้งแต่ดูดาราศาสตร์
เออหน้าตาแต่ในเรื่อง Contact เขาเล่นเป็นบาทหลวงนะคะจริงๆแล้ว
อืม
ซึ่ง คุณโจดี้ฟอสเตอร์เนี่ยเป็นนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ แล้วเขาก็มีความเชื่อเรื่องนี้มากคุณมีนว่ามันต้องมีบางอย่างอยู่นอกโลกร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เขามั่นใจ แล้วเขาก็เขาก็นั่งฟังไอ้เครื่องเออมันไม่ไม่รู้ไม่รู้เรียกอะไรนะคะ เป็นอุปกรณ์ใหญ่ ๆ ที่ทะเลทรายชิลีเพื่อที่จะรับสัญญาณจากเอกกาแล็กซี่ไกลๆอะค่ะ
อืมอืม
แล้วก็นั่งฟังทั้งวันนั่งฟังจนเงินหมด จนไม่มีใครให้งบวิจัยแล้ว เพราะว่ามันไม่เจออะไรจนกระทั่งวันแหละนั่นแหละมันมีวันหนึ่งก็คือมีเสียงดังแล้วแบบเป็นเสียงที่ประหลาดมากแล้วดังพร้อมกันทั้งหมดหันพร้อมกันหมด
อืม อืม
สุดท้ายแล้วก็คือเล่าย่อๆนะก็คือว่ามันมีการติดต่อเกิดขึ้นจริงๆ contact
อาเป็นที่มาของชื่อ
มี contact มาจริง ๆ เป็นที่มาของชื่อนี้ ใครที่สนใจเรื่องนี้อยากให้ไปดูภาพยนตร์ Contact นี้
อืม
ก่อนเลย เพราะว่าเขาจะเปิดโลกเราเลยว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ การเดินทางไปเพื่อหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกอะค่ะ มัน ไม่ได้จำเป็นจะต้องเอาตัวเราไปเหมือนที่เราพยายามจะทำอยู่ทุกวันนี้
อืม
ซึ่งเราไปได้แค่ดวงจันทร์เองนะคะ
อืม
เพราะมันใกล้นิดเดียวมากเลย
อืมไปใช่
แต่จริง ๆ แล้วอะใน Contact เนี่ยเขาบอกวิธีไป แล้วคือคือคือ message จากสารเขาอะบอกวิธีสร้างยาน
อื ม
แล้วการสร้างยานเนี่ย
อา
มันไปแค่แบบมันไม่ได้ไปไหนเลยอะแต่ตัวเขาไปมาแล้ว
อ
ซึ่งมันบอกเฮ้ยมันล้ำมาก
ืม
แล้วอยากจะปิดอย่างนี้ค่ะว่ามีคนถามโจดี้ฟอสเตอร์แหละว่า ทำไมถึงเชื่อนักหนาว่าว่ามีสิ่งมีชีวิตนอกโลก เขาก็เลยบอกว่า ถ้าไม่มีอ่ะ it's a waste of space เหมือนที่คุณมินพูดตะกี้
เออ
นั้นพื้นที่มันจะว่างเปล่าแล้วมันจะเสียเปล่ามากเลยนะ
เปล่ามากเลย
เพราะว่าพื้นที่มันใหญ่มาก
อืม
it's go it's going to be a waste of space for sure
อ
เนอะวันนี้เราจะเนื่องจากดิฉันก็คือเป็นคนเชื่อใน
ื ม
ยู เอฟ โอ อยู่แล้ว
อา
ได้ค่ะ วันนี้เราก็อินกันเบาๆประมาณนี้ใครใครที่สนใจหรือว่าศึกษาเรื่องนี้ไงมาแชร์ความเห็นกันได้เนาะอืม
เออ ใช่ค่ะอืม
ได้ วันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เวลาหมดแล้ว
ค่ะ
มาติดตามความแบบว่า ฟุ้งฝอยของพวกเราได้ใหม่ใน อี พี ที่ห้านะคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วย ติดตามในช่องทางไหนได้บ้างคะคุณมีน
ค่ะ ก็ติดตามเราได้นะคะ ทุกวันอังคาร ห้าโมงเย็นที่
ค่ะ
SoundCloud Podbean Spotify และ YouTube ของ Amarinbooks ค่ะ แล้วก็พบเราได้เช่นเคยที่เพจ Facebook Sophia Publishing และ Amarin How to ค่ะ
อ่านะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยิ่งมนุษย์มีความรู้มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งรู้ว่าเรารู้ความจริงเกี่ยวกับตัวเองน้อยลงเท่านั้น Reality is not what it seems ความจริงไม่ใช่อย่างที่เห็น จะพาคุณออกเดินทางสู่ความจริงของโลกใบนี้ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อฟิสิกส์ควอนตัม เจ้าเม็ดเล็กจิ๋วเหล่านี้โผล่เข้ามาในความรู้ของมนุษย์ ทำให้เราต้องตั้งคำถามใหม่กับความจริงของทุกการมีอยู่ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ amarinbooks ดอท คอม
เพราะเรื่องราวดีๆ ฟังได้ทุกวัน ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้ง SoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks.